สวัสดีครับผมพบกับผมช่อง ไอเสกคนอีสาน Channel นะครับ หรือว่าช่องคิดฮอดบ้านเกิดนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาใส่เบ็ดอีกแล้วนะครับ วันหนึ่งนะครับ หากับข้าวครับ ข้าวเช้านะครับ ข้าวเริ่มออกรวงแล้วครับ สวยมากครับผม เดี๋ยวรอชมผลงานนะครับผม ครับผมมาแล้วครับผมตัวแรกครับ ใสสวยครับ นี่ครับ ตัวแรกแห้งหมานครับผม ติดตามตอนต่อไปนะครับ นี่ครับ ช่อนไซสวยครับผม มันหมานครับ ไซสวยครับไซสวย มันหมานครับตัวที่สองครับผม สีสวยครับ ช่อนไซสวยครับผม แต้มสองครับตามติดตามตามต่อไปครับ มาแล้วครับผมช่อนป๊อกครับ ไซสวยๆครับ แต้มเช้านี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอชมผลงานตอนต่อไปนะครับผม ติดตามตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ กับช่อง ไอเสกกุลิสาน Channel หรือว่าช่อง คนฮักบ้านเกิดนะครับผม จะมาดูผลงานตอนเช้านะครับ ติดตามกันเลยครับ ครับผมวันนี้ไม่หมานเลยครับผม บรรยากาศยามเช้าครับ เบ็ดห้าสิบกว่าหลังครับ ไม่มาเลยครับผม ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ